ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเราก็ทำเป็นปกติเลยค่ะ ก็คือทำงานทุกวันค่ะ
ครับ
จริงๆต้องบอกว่า สิ่งที่เรามีความที่ชัดเจนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็คือเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะ ในการที่จะสร้างแบรนด์ไทยให้เป็นแบรนด์ระดับโลกให้ได้นะดังนั้นเนี่ยเราก็
ค่ะ
พยายามที่จะทำในเรื่องของตลาดต่างประเทศเนี่ยให้เข้มแข็ง แล้วก็ปรับองค์กรนะคะ ให้รองรับกับการเติบโตในอนาคตให้ได้ค่ะ
ค่ะซึ่งจริงๆถ้าดูภาวะปัจจุบันเนี่ยมันมีความท้าทายมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในสังคมต่างๆมากมายเราเองเตรียมพร้อมรับมือหรือว่าปรับให้ทันแล้วมองไปข้างหน้ายังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าการเปลี่ยน ในวันนี้เองเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงที่เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย as องค์กรของเรา สิ่งที่เราต้องมีการปรับตัวแล้วก็เรียนรู้อย่างมากเนี่ยก็คือ ในเรื่องของการตลาดแต่ละต่าง ในแต่ละประเทศนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเราทำงานร่วมกันกับคู่ค้าเนี่ยในเชิงลึกเพื่อที่จะเข้าใจตลาดต่างๆ และเข้าใจคอน sumer ให้มากขึ้น สิ่งที่เราทำต่อเนื่องเลยเนี่ยก็คือการพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพ เพื่อจะส่งต่อให้คอน sumer ในที่ต่างๆนะคะแล้วก็พยายามของคอน sumer ให้ได้นะคะเพื่อที่ว่า
ครับ
สินค้าที่เราออกไปเนี่ยก็จะได้ตอบโจทย์กับลูกค้าในประเทศนั้นๆนะคะ
อืม
อืมครับแล้วจริงๆถ้าดู season ของเซ็ปเป้เอง ปัจจุบันหลักๆยังเป็นหน้าร้อนอยู่ไหมฮะคุณปิยจิตฮะ
ใช่ค่ะ ก็หลักๆเนื่องจากเราเป็นเครื่องดื่มนะคะก็ต้องส่วนใหญ่ก็จะหน้าเป็นช่วงหน้าร้อนหน้าโลก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวค่ะ
ครับ นะฮะแล้วการขยายออกไปต่างประเทศเนี่ยมันมีความท้าทายเมื่อเทียบกับตลาดในประเทศยังไงบ้างครับ
อืม
ค่ะ ก็ต้องบอกว่ามีความท้าทายค่อนข้างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของregulation นะ
ครับ
คือกฎหมายแต่ละประเทศนะคะไม่ว่าความแตกต่างของ consumer พฤติกรรมของผู้บริโภคนะ อันนี้ก็จะต้องมีความแตกต่างในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจในเชิงลึกเพื่อที่จะสามารถที่จะตอบโจทย์ประเทศนั้นๆได้ หรือ even เรื่องของการตลาดเองเนี่ยแต่ละประเทศก็เสกไม่เหมือนกันเหมือนกันค่ะ
อืมครับแต่สิ่งหนึ่งนะในฐานะคนไทยนะเวลาไปเห็นสินค้าที่เป็นแบรนด์คนไทยอ่ะอยู่ใน
ค่ะ
shelf ต่างประเทศเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะ
อืม ใช่ค่ะ
ฮะแล้วเราภูมิใจแทนนะฮะ
อ่ะ
ถามในส่วนของยอดขายอะอย่างปี 2566 นี้ถ้าเทียบกับปีหน้าเราตั้งเป้าต่างกันยังไงบ้างครับโดยเฉพาะช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ ปีนี้เองเนี่ยเรามีการปรับเป้าเมื่อตอนกลางปีนะคะว่าปีนี้เราน่าจะคาดว่าเราจะเติบโตเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ
ครับ ครับ
30-35% นะคะ ส่วนปีหน้าเนี่ยเรามองว่าเนื่องจากตลาดเราใหญ่ขึ้นแล้ว ปีหน้าเนี่ยเรายัง target การเติบ ประมาณ 20-25% ค่ะ
อื
อื
ม
มครับ
อันนี้เป็นเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะจริงๆแล้วในอุตสาหกรรมของเราเนี่ยมองว่าเทรนด์ที่กำลังมาในโลกเราอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพ
อืม
แบบนี้เป็นต้นเนี่ยเราเองที่ทำธุรกิจด้านนี้เราเตรียมพร้อมรับยังไงบ้างแล้วก็ต้องปรับอะไรภายในองค์กรของเราบ้างคะ
ค่ะในเรื่องของ การเทรนด์เรื่องของสุขภาพเนี่ยต้องบอกว่าเซ็ปเป้ก็เป็นหนึ่งในองค์กรที่เน้นในเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ สินค้าที่เราออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าที่จะเป็น healthier choice นะคะก็คือจะสินค้าที่เหมาะกับสุขภาพนะคะ จริงๆเนี่ยตอนนี้เราดูหลายมิติไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายหรือสุขภาพจิตนะคะก็เป็น
ค่ะ
มิติที่เราดูทั้งหมดนะคะในเรื่องของการปรับในส่วนขององค์กรเองเนี่ยต้องบอกว่าเราปรับค่อนข้างเยอะนะคะณวันนี้เองเนี่ยตัวองค์กรเองเราพยายามที่จะเอาเรื่องของ Digital Transformation เข้ามาปรับเข้ามาใช้ด้วยนะคะเพื่อที่จะสร้างในเรื่องของ efficiency
อืม
อย่างไรก็ดีเนี่ยในส่วนขององค์กรเองเนี่ยเราพยายามที่จะทำองค์กรของเราเนี่ยให้เป็นเหมือนสนามเด็กเล่นนะคะ
ครับ
อืม
ในแง่ที่ว่าพนักงานทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมาเล่นด้วยกันเพื่อที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆสร้างนวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็เพิ่ม engagement ให้กับองค์กรด้วยค่ะ